มาครับเดี๋ยวเราจะสร้างห้องหนึ่งหนึ่งให้แล้วนะครับคนดูเตรียม add กันเข้ามานะครับรหัสก็คือแปดเก้าแปดเก้านะครับอย่าลืมนะครับต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทิกเกอร์นะครับเข้าห้องแล้วต้องรีบโดดไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทิกเกอร์นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วย
เต็มอย่างรวดเร็ว
ทิกเกอร์ add ได้เฉพาะผู้สนับสนุนเพจเท่านั้นนะครับนี่นะทุกคนกติกานะครับจะต้องไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนแซดเคนะครับ
นี่อยู่อยู่อย่างเงี้ย
ตอน warm ตอน warm นี่ยิงหัวไม่โดนเลยนะครับตอน warm ยิงหัวไม่โดนเลย supporter คนไหนที่อยากจะเล่นนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งด้วยนะครับ supporter คนไหนที่อยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวจะมีรอบพิเศษให้ supporter ด้วยนะมาลุ้นเกมมาลุ้นเกมกันหน่อยโอ
อื้ มมีเม็ดเล็ก
ย โดนเลยโดนเลยนัดเดียว นัดเดียว จอดเลย
นัดเดียวสลบคาที่
สวัสดีน้องอัตพลนะครับ
อ้า
อ้าวได้คืนจังหวะนี้ได้คืนได้คืน
อ้าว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  อ้า
one shot one shot one shot ใครที่อยากจะหนึ่งหนึ่งนะครับต้อง
ว
add เข้าห้องให้ทันนะครับ
อุ้ยเขายืมแขนพี่บอลเหรอครับด้วย
add เข้าห้องให้ทันนะครับ เปิดโอกาสให้แล้วนะต้อง add แข่งกันหน่อยนะครับ อยากหนึ่งหนึ่งอยากไฮไลท์อยากเข้ามาอยากดวลเข้ามา add เข้าให้ทันนะครับ
สวัสดีนะคะวัยรุ่น
โอ้โหจังหวะนี้
เดี๋ยวเออเออเออ
โอ้โห
อ้าว ฟุกทั้งนั้นเลยอ่ะ
สเต็ปเราสเต็ปเราสะบัดมั่วเข้าหัวเฉยนะครับ
อ้าวโบกโบกโบกแลกกันโบกโบกโบก เพลงสมัยก่อนเลย
น้องเล่นจริงไหมครับนี่เล่นจริงน้องก็เล่นเองอยู่นะน้องเล่นเองอยู่นะครับ
นี่ครับคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
หมับเขาให้เรียบร้อยอ่ะทิกเกอร์ทิกเกอร์ขยายจอหน่อยเพื่อนๆเราจะได้
ขึ้น
ขยายให้เห็นมือนิดนึงเดี๋ยวพ่อก้ม
กลมกล้อง เฮ้ เฮ้บาย เอาอีกแล้ว
สะบัดสะบัดมั่วเข้าหัวเฉย อีกตัวหนึ่งโอเคพร้อมแล้วมาอยู่ตรงข้ามนะครับต้องอยู่ตรงข้ามให้ได้ ต้องอยู่ตรงข้ามให้ได้นะครับโอเค
แตก
ได้แล้วครับ เข้ามาแล้วนะครับต้องรีบโดดไปอยู่ตรงข้ามเลยนะครับรีบโดดไปอยู่ตรงข้ามเลย คนที่อยู่ตรงกันข้ามกับทิกเกอร์นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามทีมที่สองฝั่งตรงข้ามจะได้เล่นนะครับ กอจิกอจิเจอกอจิครับตอนนี้ศึกกอจิมาแล้วครับสงครามกอจิ หมับก็ให้โอ้โหจังหวะนี้ระยะจูบเลย
ไปดิ
หมับก็ให้ครับ สวยแล้วจังหวะนี้โอ้โหระยะระยะสวย ระยะสวยครับตัวเน้นๆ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 
ระยะสวย ตัวสวยๆเลยดิ ตัวสวยๆ
เม็ดสุดท้ายได้หัวนะครับเม็ดสุดท้ายได้หัวนะ อุ้ย
นี่ดังปักเลยอ่ะ
เข้านะ damage เข้านะ
กระดูกหักเลยอ่ะ
เอ ซี damage จะจะดีตอนต้องต้องยิงระยะไกลนิดนึงนี่ระยะใกล้ต้องฉวยฉวยด้วยลูกซองนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับใครที่อยากเล่น add เข้ามาให้ทันนะครับอยากเล่น add เข้ามาให้ทันเราเปิดโอกาสให้นะครับ บางทีจังหวะกำลังดูเกมอยู่อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องขออภัยด้วยโอ้โหโอ้ยพลิกเกมพลิกเลยเกมพลิกเลย
อี ยา
อุ้ยอุ้ยโดนหลังก่อน
มาดิมาดิ
โดนหลังก่อนโดนหลังก่อน เตรียมตัวให้พร้อมนะครับรหัสคือแปดเก้าแปดเก้านะครับสวัสดีวัยรุ่น เอฟ เอฟ ทุกคนด้วยใครที่ไม่ทันห้องนี้ก็ยังมีอีกหลายห้องนะครับวันนี้สร้างให้ทั้งหมดสิบห้องนะครับ สวัสดีพี่อนุชาสวัสดีน้องรุ่งนภาครับสวัสดีน้องโรจนศักดิ์ครับ bye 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 น้องพลอยน้องพลอยไปไหน น้องพลอยหนีไปไหนเนี่ยหุยหัวแตกนะจ๊ะ
Sorry sorry
sorry sorry sorry มีใครมีใครยังไม่ได้บอกอรุณสวัสดิ์กันไหมเนี่ยสวัสดีน้องๆที่เพิ่งตื่นทุกคนด้วยใครที่ยังนอนอยู่บนที่นอน
มาดิระยะจบๆเลยโอ้โหโอ้ my god
อุ้ยซิกแซกซิกแซกหลบกระสุนปึกหน้าซิกแซกเลยซิกแซกเลยอุ้ยจังหวะนี้เลือดเลือดหายเฉย โอ้โหเลือดหายเฉย
โอ้ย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 
พอนึกว่าทิกเกอร์จะไปยืนพันยา พีครับเดี๋ยวสมัครให้เลยรอแป๊บเอ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตั้งหน้าตั้งตารอน้องปวีนาเลยวันนี้ยัง
มาดิ
วันนี้ยังไม่มี supporter เลย หรือน้องเพิ่มอ่านผิดต้องขออภัยนะทิกเกอร์อยู่ป สี่ครับ โดนว่ะจังหวะนี้เราน่าจะโดนเสียเปรียบแล้วเพียงพล้ำเพียงพล้ำโอ้โหสังหาร
Sorry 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 sorry
จังหวะนี้ขาวเถือกขาวเถือก เลย
sorry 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 sorry
เกมสุดท้ายจบไม่สวยเกมสุดท้ายจบไม่สวย มาครับคนต่อไปใครที่จะ add เข้ามานะครับรหัสคือแปดเก้าแปดเก้านะครับ ไอ ดี ห้องเหมือนเดิมนะครับ
เราเปลี่ยน
คนแรกทีมที่สองนะครับคนแรกทีมที่สองตามกติกานะครับคนแรกทีมที่สอง ไปดวลกันคนนี้แดงมั้ยเนี่ยคนนี้แดงมั้ยเนี่ย คนนี้ก็แดงเหมือนกันนะครับคนนี้ก็แดงเราเจอแดงทุกเกมเลยเราเจอแดงทุกเกมเลย
เด้
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ มาเล่นสนุกกันนะครับมาเล่นสนุกด้วยกันได้นะครับห้องหลังจากนี้นะครับห้องต่อไปจะเป็นห้อง test clan แล้วนะครับกติกาในการ test clan ที่สาขาหนึ่งนะครับสาขาหนึ่งจะรับอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองแล้วก็ kill สูงสุดนะครับ อุ้ยแดงนะแดงแต่ไม่ตาย อันนี้น่าจะเข้าหลังแล้วล่ะ test clan นะครับกติกาในการ test clan รับสาขาหนึ่งนะครับสาขาหนึ่งรับสมาชิกที่ผ่านการ test clan โดยคนที่ผ่านการ test clan มีดังนี้ก็คือจะต้องได้อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองแล้วก็ kill สูงสุด โอ้โหจังหวะนี้เต็มเป้า เต็มเป้าที่ไม่ใช่หัว damage ขาว damage ขาว damage ขาวอีกแล้วโอ้โหโดนจนได้ครับ อุ้ยโอ้โหพลาดเลยจังหวะนี้
ลืมเปิด
วิ่งตัวลอยวิ่งตัวลอย
ลืมเปิดครูเฉยเลย
ถ้าไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อเข้าได้ไหม ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับใครที่ได้อยู่ใครที่สามารถเข้า add clan เราได้นะครับใครที่ได้เข้า clan เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อนะครับเราไม่บังคับเปลี่ยนชื่อจะใช้ชื่ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คำหยาบนะครับ สามารถใช้ชื่อเดิมได้เลยที่ไม่ใช่คำหยาบ รหัส รหัสเป็นอะไรไม่รู้โดนแบนถาวรต้องต้องเช็คด้วยนะครับว่าเราเคยลง mod นะครับลง mod ลงสคริปต์อะไรไว้หรือเปล่าหรือว่าเคยโดนเคยใช้โปรหรือว่ามีเพื่อนเป็นโปรที่เข้ามาแบกเราบ้างหรือเปล่านะครับ
หรือว่าเราไปทำบั๊ก
เออหรือว่าเราไปเล่น bug นะครับไปเล่น bug แล้วยิงคนอื่นอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้โดนแบนได้มันมีหลายสาเหตุนะครับที่เราโดนแบนนะ เอ้า ตายเสย ปังโอ้โหจังหวะเมื่อกี้พลาดพลาดโอ้โหแดงครับแดงแต่ไม่ตาย damage แดงมัน bug damage แดงมัน bug เราน่าจะตายก่อนว่าแล้วเราน่าจะตายก่อน เอ๊ะซองควงกับสเปซมันมัน damage แรงพอๆกันเหรอ โดนนี่ครับจังหวะนี้ยืนค้างเมื่อกี้ยืนขาตายยืนเท้าคู่คนที่หนึ่งทีมที่สองจะได้สิทธิ์ในการเข้าไปดวลนะครับคนที่หนึ่งทีมที่สอง สวัสดีน้องสุภวัฒน์ร้อยเอ็ดครับเฮ้ยสุภวัฒน์อยู่ร้อยเอ็ดเอาละครับเจอหนุ่ม
First blood.
ทำยังไงถึงจะเข้าทันน้องฟ้าเดี๋ยวทิกเกอร์เชิญ supporter นะครับในห้องไฮไลท์นะ
First blood.
แล้ว ครับคนดูรหัสแปดเก้าแปดเก้าทุกห้องเลยนะครับไม่ว่าจะสร้างห้องอะไรที่เพจเราจะใช้รหัสนี้รหัสเดียวนะครับ เข้าไม่ทันเลยน้องอิงน้องอิงสู้ๆนะครับอยากเล่นไฮไลท์นะน้องกี้เดี๋ยวสร้างห้องไฮไลท์ให้นะครับ เอ๊ะคนดูครับห้องนี้ไฮไลท์ห้องที่เท่าไหร่เนี่ย ห้องนี้ห้องที่สี่หรือห้า
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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 ห้องที่หกแล้ว
เอ้ยห้องนี้ ห้องนี้ที่หนึ่งหนึ่งห้องที่เท่าไหร่
หก
ห้าสี่หรือห้า
หก
ไม่ใช่หกนะไม่น่าใช่หกนะ
หกเพราะว่าตอนนั้นเราสร้างห้าแล้วก็สร้างไฮไลท์อีกหก
ไม่ใช่เราขั้นจังหวะก่อนไงตอนที่สร้างห้อง test clan อะปื้มเล่นด้วยได้ไหมได้สิครับน้องปื้ม
ก็เราสร้างหนึ่งหนึ่งไว้ห้าอัน
พ่อผมเล่นได้ไหมเข้า clan เอ็ม ที เอ็น ได้สิครับอยู่ clan ไหนก็เล่นได้นะครับเข้ามาเล่นสนุกด้วยกันได้
น่ะพี่เขายังบอกหกเลย เฮ้ยเราจ้างมาถึงด้านหน้า
ห้องนี้ห้องนี้ห้องที่หกแล้วเหรอห้องนี้หกแล้วเหรอ น้องแอมแอมยัวแอมยัวบอกห้องที่หก
First blood.
ตายกลาง
ห้องที่หก
ห้องที่สอง
เออห้องที่หกพูดผิด ไฮไลท์ใหญ่ด้วยได้ไหมไปละนิ้วกลางเอ้ยไปละนิ้วโป้ไม่ใช่นิ้วกลาง
ไปแล้วนิ้วชี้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 
เออไปนิ้วชี้นิ้วชี้ไปแย่แล้วไปแย่
อย่าตุ้งอย่าตุ้ง
ไปแย่ตุ้งตุ้งแช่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 แล้วก็เอามาทำอย่างงี้ ปื๊ดปื๊ดมาชื่นใจเอออย่างเงี้ยชื่นใจ
เนี่ยเอาเอาเอาขี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็อุดจมูกไปอย่างเงี้ย สดชื่นชื่นใจ
น้องอิดบอกง่วงง่วงแย่สูตรพ่อนั่นแหละเออมาเลยมานครสวรรค์เลย ถ้ามานครสวรรค์ถึงจะได้แย่ถ้าไม่มาไม่ได้แย่นะบอกก่อน <laughs> หนึ่งหนึ่งไหมคะนี่ไงกำลังสร้างอยู่น้องแพท add เข้ามานะครับอยากหนึ่งหนึ่ง add เข้ามาให้ทันนะ ถ้าอยากเข้า clan ทำยังไงสมัครเป็น supporter ครับ
First blood.
เอ้าอหย่างว่ะ
เอียงก็
อ่ะมาตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย จะไปขอแก้มือใหม่ตอนนั้นอัด อัด อัดตัวอัดตัวทิกเกอร์น้องภูน้องน้องปื้ม
มีได้
เพื่อนผมชื่อตุ้งแช่อ๋อน้องออตโต้ เออน้องผักน้องผักบอกต่อซับต่อซับต่อซับ ผมนะเออหนุ่มนครสวรรค์มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีหนุ่มนครสวรรค์ด้วยยินดีต้อนรับอยู่แถวไหนเนี่ย สวัสดีน้องแจ็คโกะจังผู้น่ารักด้วย พ่อนอนแป๊บนะโอเคครับ ความรักคือการเดินทางกว่าจะถึงหัวร้านมันก็ต้องใช้เวลาแฮ่ ใช่ไหมเนี่ยถึงหัวใจนะไม่ได้ถึงหัวร้านถ้าถึงหัวร้านไม่ไป
แล้วก็อันนี้ยาสระผมของพี่คุณหารผมร่วงทีละสองเส้น
ผมอยู่บึงเสนาทอ๋ออยู่บึงเสนาทจังหวัดอะไรครับเนี่ยอยู่บึงเสนาทนี่เอง อยู่ใกล้กันมาก สวัสดีน้องกิติศักดิ์ด้วยนะครับสวัสดีกิติศักดิ์นะครับ ตอนนี้เราโดนนำไปสามหนึ่งแล้วโดน เขาเรียกว่าโดนสามหนึ่งเลยโดนสามหนึ่งโอ้โหจังหวะเมื่อกี้นี้พลาด เดี๋ยวลุ้นเกมก่อนตอนนี้ตอนนี้เราโดนนำอยู่นะเราโดนโดนนำอยู่แต่ไล่ทันหรือเปล่าจะไล่ทันหรือเปล่า จะไล่ทันแล้วโอ้ย
ไม่ตายอ่ะ
กลางหลังเอ้ยอย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
แม่จ๋า โบเฮดช็อต
พันยาเราไม่ยิงพันยาเราไม่ยิง โอ
First blood.
อ้า
้
ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จระเข้จระเข้อะไรคุณมาวานมีแต่จิ้งจกจระเข้ไม่มีมีแต่จิ้งจก ผมอยู่ผมอยู่บึงบรเพชรอ๋อพี่โต้งเป็นจระเข้ บึงเสนาทอยู่อำเภอบึงเสนอยู่อำเภอบึงเสนาทจังหวัดไก่เฮ้ยมีด้วยเหรอเนี่ยจังหวัดนี้เพิ่งเคยได้ยิน โตมาตั้งแต่อายุสิบแปดนี่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
เด็กแม่วงมาแล้ว
อ่าแม่วงนี่อยู่ใกล้ๆกันเลยจังหวัดนครสวรรค์เหมือนกันอยู่แม่วง นครสวรรค์นครสวรรค์แม่วงห่างกันกี่โลเนี่ยหกสิบโลประมาณหกสิบกิโล
โอ้ ไม่ไปแล้ว
ห้องต่อไปห้องอะไร ห้องต่อไปเดี๋ยวสร้างไฮไลท์เลยนะครับห้องต่อไปไฮไลท์เลยคนดู พอเล่ครับผมมาบึงบรเพชรแล้วครับอยู่ตรงไหนของบึงตอนนี้บึงบรเพชรเขาปิดนะบึงบรเพชรเป็นที่กักตัวโควิดนะครับอย่าเข้าไปนะเขาปิดอยู่นะครับเข้าไม่ได้ ตอนนี้สถานที่ที่บึงบรเพชรนะครับในตึกบึงบรเพชรเขาเออทำเป็นที่ ไอที่ที่ผู้ป่วยอ่ะเออ
ผู้ป่วย
โอ้ยทิกเกอร์ช้าช้ามากเลยเมื่อกี้เกือบ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสองสามสี่สามสี่สี่สี่เฮ้ยเลือดเลือดเราน้อยเลือดเราน้อยเลือดเราน้อย อยากเล่นกับน้องครับน้องกิติศักดิ์ add เข้ามานะครับกิติศักดิ์ ผมอยู่ไม่นาคอยู่ไม่นาคอยู่ในหม้อพี่โต้งพี่โต้งอยู่ในหม้อเหรอสิบแปดหรือแปดสิบเฮ้ย ผมอะสิบแปดครับผมสิบแปด
แปดสิบ
แต่แต่น้องน้องเปียแปดสิบนะครับพี่พี่ว่านพี่ว่านรู้หรือเปล่าอุ้ยตัวอุ้ยตัวอุ้ยตัวเฮ้ยทิกเกอร์ใจเย็น
โอ้
ห้องต่อไปไฮไลท์นะครับเปลี่ยนหน้าปกเป็นเคลลี่ด้วยนะครับ
เงียบแอบกัน
ทิกเกอร์พันยะพันพันวงก่อนทิกเกอร์พันพันล้อมล้อมก่อนล้อมก่อน อ่ะเอาหน้าปกขึ้นเอาหน้าปกขึ้นให้คนดูหน่อย
หน้าปก
ใช่ เฮ้ยไฮไฮไลท์ทิกเกอร์ไม่ใช่ snipe ไฮไลท์ห้องต่อไปไฮไลท์นะครับ ห้องต่อไปไฮไลท์นะครับคนดู สะบัดโอ้ยหลังสะบัดมั่วเข้าหัวเฉย สโลแกนสโลแกนของเรานะครับสะบัดมั่วเข้าหัวเฉย น้องออฟสวัสดีออฟซัพพอร์เตอร์ด้วยนะครับผมอยู่หนองโป่ง เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมางูเข้าบ้านงูเข้าบ้านเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปตามกู้ภัยแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวแอดมินมาอ่านต่อเดี๋ยวให้พี่ว่านพี่ว่านมาหน่อยพี่ว่านมาหาหน่อยมาช่วยจับงูหน่อย